สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Gib ในกิจกรรมสระแสนสนุกนะคะ เราจะมาฝึกอ่านสระในวันนี้คือ สระเอือ สระเอือแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ คำแรกนะคะ สระเอือ เอารอเรือมาผสมกับสระเอือ รอเอือ เรือ ต่อไปเป็นสอเสือค่ะ เอาสอเสือมาผสมกับสระเอือ สอเอือ เสือ นอเอือ เนือ มอเอือ เมือ ชอเอือ เชือ วอเอือ เวือ ทอเอือ เทือ ผอเอือ เผือ พอเอือ เพือ ฝอเอือ ฝือ อเอือ เอือ ปอเอือ เปือ หอเอือ หือ ฟอเอือ เฟือ กอเอือ เกือ ดอเอือ เดือ งอเอือ เงือ ยอเอือ เยือ บอเอือ เบือ ขอเอือ เขือ ต่อไปนะคะ สองพยางค์เลยนะ รอเอือ เรือ บอไอ ใบ อ่านรวมกันว่า เรือใบ ต่อไป สอเอือ เสือ ดออุ ดุ อ่านว่า เสือดุ ต่อไป มออะ มะ ขอเอือ เขือ อ่านรวมกันว่า มะเขือ มอเอือ เมือ ไม้เอก เมื่อ วออานอ วาน อ่านรวมกันว่า เมื่อวาน สอเอือ เสือ ไม้โท เสื้อ ผออาผา ไม้โท ผ้า อ่านรวมกันว่า เสื้อผ้า สุดท้ายนะคะ นอเอือ เนือ ไม้โท เนื้อ ยออางอ ยาง ไม้เอก ย่าง อ่านรวมกันว่า เนื้อย่าง เห็นไหม สระเอือไม่ยากเลย เด็กๆไปฝึกอ่านมานะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ